สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Alozan Channel อีกแล้ววันนี้เราอยู่ในช่วงกินแล แล้ววันนี้นะครับเราก็ซื้อมาม่ามา จะบอกว่าไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดแค่อยากดูว่าแต่ละรสที่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยรสไหนที่อร่อยที่สุด ทีนี้เราก็หยิบมาด้วยกัน 10 รสชาติ ไปดูกันว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอันไหนจะถูกปากมากที่สุด ก่อนจะไปชมกันก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นะครับ เราก็เริ่มจากห่อแรกเป็นห่อ มาม่าวุ้นเส้นต้มยำกุ้ง และตอนนี้เราก็ทำการต้มเรียบร้อยแล้ว แต่ เหมือนเราต้องรอให้มันสุกก่อน เพราะเส้นมันยังไม่สุก รอนะครับ รอ รอไป
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ ชื่อซาบีน่าค่ะ
ก็ถึงเวลาที่จะต้องชิมแล้ว มันดูดีมาก หอมมาก เอาล่ะ กินได้ ชิมน้ำก่อน ก็ ต้มยำกุ้งนะ ก็เปรี้ยวๆ กลิ่นกุ้งหน่อยๆ เดี๋ยวมากินกับเส้นสิ นิ่ม เปรี้ยวๆ ก็ไม่ได้ถึงกับขนาดนั้น แต่เดี๋ยวต้องไปดูรสอื่นด้วย แต่ตอนนี้ขอเวลากินก่อน ชอบเส้น เส้นนิ่ม อร่อย ก็วุ้นเส้นนะเนาะ ใช้ได้อะ มาม่าวุ้นเส้นรสต้มยำกุ้ง ยังไม่ถูกใจปากเราเท่าไหร่ แต่ อร่อย ไป รสชาติต่อไปเลย มา ต่อไปก็จะเป็น มาม่ารสเย็นตาโฟต้มยำหม้อไฟ เคยกินรสนี้แล้วรู้สึกว่าถูกใจมาก แต่มากินอีกรอบหนึ่งดีกว่า หอม หอมมาก หอม ไป ใส่มันไป ออกแว่งออกแว่ง กลิ่นหอมมาก แล้วตอนนี้แมวก็ สนมาก นี่ แบบว่า โชว์ทำไมก็มาม่า ชิมน้ำมันก่อนนะ อร่อย ชอบอันนี้จัง มีความเป็นแบบหม้อไฟที่เหมือนกินร้านแล้วแบบเตาอะเป็นหม้อไฟอะรสชาติแบบ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวนำหวานนิดๆชอบอันนี้นะ ต่อไปดีกว่า เอาลืมถ่าย นี่ มาม่าแกงเขียวหวานไก่ สีน้ำของเขามันจะแบบเขียวแบบแกงเขียวหวานไก่มาก มา จะได้ เฮ้ยอันนี้ดี กินกับเส้นนะ ชอบนิ้ม อร่อย อันต่อไป โอ้ อะไรวะเนี่ย มาม่า อะไรอ่ะ มาม่าเส้นหมี่ อะไรอ่ะอ๋อมาม่าเส้นหมี่น้ำใส <laughs> แต่ว่ามันอ่านไม่ค่อยออกแต่ว่าเดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงนี้ เป็นเส้นหมี่ มาม่าทำเป็นเส้นหมี่ด้วยเหรอ
อันนี้เหมือนกับว่ามาม่าเนี่ยเคยทำเส้นหมี่มาสักพักแล้วนะน่าจะทำมาแบบสักระยะหนึ่งใหญ่ๆแล้วล่ะ
อืม หอมมาก
มันเป็นน้ำใสใช่ไหม
ใช่ แบบอยากโชว์มากดู
อ่า
นี่ เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวอะ <laughs> แต่แบบ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่สำเร็จรูปมาก ชิมน้ำดีกว่า อ๋อ ร้อน อืม รสชาติแบบว่าไม่ได้จี๊ดจ๊าดเหมือนรสที่แล้วอะ มัน พูดไม่ถูกอ่ะ มันก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวที่เราไปกินตามร้านเนี่ย
อืมก๋วยเตี๋ยวน้ำใสอะไรเงี้ย
เออก๋วยเตี๋ยวน้ำใสแล้วมันแบบมีกลิ่นหมูอะไรเงี้ย
มันตัดยากใช่ไหม
ใช่ ขอกินเลยละกัน อือหือ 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 อือหือพันปอกจริงๆแบบว่า จืดแต่มีรส
อืม
อืมก็แปลกดีอร่อยดี โอ้ยแต่ว่าก็ ถ้าบางคนที่แบบชอบที่แบบไม่ได้จี๊ดจ๊าดอะไรเงี้ยเราชอบที่ความเป็นเส้นเล็กอ่ะก็อร่อยนะ
แบบเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวนี่มันใกล้เคียงแค่ไหนอ่ะ
ก็ถ้าเต็ม10ก็ใกล้เคียงประมาณ7อะไรอย่างงี้
อืมอืมอืม
เพราะว่าความเป็นเส้นเล็กแล้วแห้งอะไรเงี้ยเหมือนถ้าเราทำแบบวิธีชาวบ้านแบบปิดรอให้มันครบ3 นาทีแล้วเปิดกินอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันก็ดูเหนียวเหนียวหน่อยอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
ไป อันต่อไปดีกว่า
โอเค
เฮ้ยมาม่า original หรือเปล่า original หรือเปล่าหลายๆคนน่าจะเคยกินมาม่ารสหมูสับ ก็เคยกินแล้วแหละแต่ก็อยากกินอีก อืม ใช่เค็มจริง
ใช่เหมือนกับว่าตอนเด็กเราจะกินกันได้ง่ายแต่พอเราโตขึ้นแล้วย้อนกลับมากินอ่ะจะรู้สึกว่ามันเค็มมาก
เออ
ๆใช่ใช่
จริงถ้าแบบใครที่ไม่ชอบเค็มมากก็ไม่แนะนำแต่ก็แล้วแต่คนด้วย บางคนอาจจะชอบ เฮ้ยแต่ว่าเวลาหิวอย่างเงี้ยมันก็อร่อยนะ
อืม
<laughs> มันก็อร่อยนะจริงๆรสชาติของน้ำก็จะแบบเค็มเค็มแบบเค็มคานออะมีความเผ็ดเบาๆด้วยพริกอะไรอย่างนี้
พริกไทยเนาะ
เออพริกไทย มันมีพริกป่นด้วย โอ้อันนี้ก็หลายๆคนก็น่าจะเคยกินกันแล้วแหละแบบมันเป็นรส original แบบมาม่าหมูสับรสต้มยำอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นแบบ ถ้ากินกับพวกไข่อะไรเงี้ยก็น่าจะอร่อย อันต่อไปดีกว่า ก็คือไม่มีละ เอ้ยก็คือยังไม่ได้ทำไปทำแป๊บ และนี่เป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะได้กินกัน
เบิกพยาน
มัน โอ้ my god ขอบคุณครับ
มาม่าน้ำข้นไปเลย
มาม่ารสต้มยำกุ้งน้ำข้นทุกคน หลายคนก็คงกินอันนี้บ่อยแหละเพราะว่ามันแบบมีเยอะ มา เราก็จะมากินกันเหมือนเดิม อันนี้เป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะได้กินกันวันนี้ สีแบบ เข้มข้นมาก นี่เข้มข้นมาก สีมันจะไม่เหมือนกับต้มยำปกตินะมันจะเป็นความแบบต้มยำกุ้งน้ำข้นอะแบบใส่นมอะไรเงี้ย สุดจริงเปรี้ยว เอ๊ะมันเปรี้ยววะ ตอนต้มยำไหม เออเข้มข้นดีว่ะ
ให้เทียบกับต้มยำกุ้งธรรมดา รู้สึกยังไง
มันมีความแบบเข้มข้นเปรี้ยวแต่ไม่ได้เปรี้ยวมะนาวแบบเปรี้ยวแบบเปรี้ยวจี๊ดเหมือนต้มยำแต่ว่ามันมีเหมือน มันมีนมมาใส่อะไรเงี้ยเพื่อให้มันเจือจางมันเปรี้ยวแบบนวล
อืม
ๆแล้วพอกินกับเส้นมันก็จะแบบ ก็คือกินยังไม่หมดปากก็คือเป็นรสชาติที่คุ้นเคยที่สุด เท่าที่เคยกินมา เพราะกินเกือบทุกวันไม่ใช่ ใช่
อ่ะถ้าให้เลือกสายว่าแบบว่าเราเป็นสายไหนระหว่าง ต้มยำกุ้งปกติกับต้มยำกุ้งน้ำข้นคิดว่าเราเป็นสายไหน
ส่วนตัวจะเป็นน้ำข้น
อืม
ใช่ ชอบอะไรที่มันแบบนวลๆอ่ะไม่ชอบเปรี้ยวจี๊ดอ่ะ
อืม
แต่ถ้าชอบเปรี้ยวจี๊ดอาจจะชอบแบบแนวหมูมะนาวอะไรเงี้ย แบบ ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
อืมอืมอืม
เออ
แบบมีอ่ะถ้าอยากจะได้แบบว่าแบบเปรี้ยวเนี่ยขอให้เป็นแนวแบบมะนาวไปเลยขอให้สดชื่นไปเลยอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ แบบเปรี้ยวก็เปรี้ยว ไปเลยอะอะไรอย่างงี้ครบละกับ10รสชาติแตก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 ตามนี้ก็
อ่า อ่าถามหน่อยว่ารสที่จากที่ชิมมา10 รสเนี่ย ส่วนตัวรู้สึกว่ารสไหนคือรสที่ชอบที่สุด
10รสหรอ เราจะให้ มาม่ารสที่ชอบที่สุดนั่นก็คือ
อ่ะคือ
<laughs>
คือ
มันมีรสอะไรบ้างวะ
<laughs> ไล่ไล่ทีละรสเลย
ตอนแรกมี วุ้นเส้นน้ำใส ขอเลือกเป็น หมูมะนาวดีกว่า
อ่า
<laughs> ชอบคือเส้นไม่รู้ว่าเหมือนเขาทำเส้นมาแบบนิ่มด้วยอ่ะ
อืม
ปกติไอ้เส้นพวกนี้มันแบบพอมันนิ่มมันก็แบบยังแบบมีความแข็งอยู่อ่ะ
มัน firm อยู่เส้นมันยัง firm firm อยู่แต่นี่คืออันนั้นคือนิ่มไปเลย
เออ มันยัง firm ใช่มันนิ่มแบบ ก็ทำแบบเดียวกันแต่มันนิ่มอ่ะ
อืม
เออมันเหมือนเอาไปต้มอ่ะ
แล้วถ้าให้เลือกรสที่รู้สึกว่ามันแปลกเซอร์ไพรส์สำหรับเราเลยเรารู้สึกว่ารสนี้คือแบบใหม่มาก
รสหนึ่งเหรอ เป็นรสอะไรดีอ่ะ รสเบนซ์นะไม่ใช่ รสที่มันแบบแปลกแปลกใจสำหรับวันนี้ก็รู้สึกเป็นพวกตระกูลวุ้นเส้นกับเส้นเล็กอ่ะ เพราะว่า <laughs> เพราะว่าไม่เคยกินอ่ะแบบ
ๆอืม
มันเซอร์ไพรส์ดีมันก็เคยเห็นแหละว่าแบบมันมีเส้นเล็กวุ้นเส้นอะไรเงี้ยแต่แบบ เห็นเพื่อนเคยกินก็แบบเออมันก็ดีนะอะไรอย่างงี้แต่ว่าพอมากินวันนี้ก็รู้สึกว่าแบบ เออมันก็เส้นมันอร่อยดี เส้นมันดูแบบมีหลายเส้นดีอะที่ไม่ใช่มีแต่เส้นมาม่าเส้นบะหมี่อะไรเงี้ย
อืม texture เปลี่ยนไป
ใช่
อ่าสัมผัสที่เรารับจากเส้นมันไม่เหมือนเดิม
ใช่ รู้สึกดีมาก ก็ สำหรับวันนี้อ่ะเอาง่ายๆเลยถ้าใครชอบรสไหน เพื่อนๆเคยกินรสไหน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย แล้วก็บอกว่าชอบคลิปไหน เอ้ยไม่ใช่ชอบคลิปไหน ชอบรสไหนมากที่สุดก็มาแชร์กันได้ที่ด้านล่างนี้สำหรับวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าไม่อยากพลาดข่าวสารในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ในช่อง Alozan Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะไปท่าแพกันต่อ แล้วก็สามารถไปดูคลิปต่อๆไปได้ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย อ้าว บ๊ายบาย